หนี้ที่ไม่ได้เลือก มันไม่ใช่หนี้จากความฟุ่มเฟือย ไม่ใช่หนี้จากความอยากร่ำรวย ไม่ใช่หนี้จากการใช้ชีวิตเกินตัวครับ แต่มันคือหนี้จากการใช้ชีวิตอยู่ ไม่มีใครอยากเริ่มด้วยคำว่าหนี้ ไม่มีเด็กคนไหนอยากเกิดมาตั้งใจแล้วติดลบครับ แต่โลกใบนี้ไม่เคยให้เราเริ่มจากศูนย์เท่ากับบางคน บางคนเริ่มจากบวกครับ บางคนเริ่มจากติดลบ แล้วยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเลขเหล่านั้นหมายถึงอะไรในต้นทุนชีวิตครับ เรื่องนี้ผมไม่ได้ต้องการที่จะมาดราม่านะครับ แต่มันคือข้อเท็จจริง ที่บางคนเกิดมาพร้อมบ้าน บางคนเกิดมามีที่ดิน มีเงิน ครอบครัวมีพร้อมทุกอย่าง แต่ว่ากับบางคนแค่เกิดมาก็มีภาระตั้งแต่ต้นแล้ว ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้เลือกด้วยซ้ำ เรื่องนี้ไม่เคยถูกสอนในโรงเรียนครับ ไม่เคยมีสูตรท่องจำ และไม่เคยมีใครบอกว่าค่าใช้จ่าย ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารักษา ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าภาษี ค่าที่เราต้องมีฉุกเฉิน ไม่เคยมีใครบอกเราในเรื่องนี้มาก่อนครับ และมันก็ไม่ใช่ความฟุ่มเฟือยด้วย มันคือคำว่าขั้นต่ำต่างหาก ที่ทำให้คุณไม่หายไปจากระบบ ผมมีความเชื่ออย่างยิ่งครับว่าคุณไม่ได้อยากเป็นหนี้หรอกครับ คุณอยากมีมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ คุณก็แค่ต้องการที่จะอยู่รอดให้ได้เหมือนกับหลายๆคนที่อยู่รอดได้ครับ เราเคยถูกสอนว่าถ้าขยันพอ เดี๋ยวเราจะไม่มีหนี้ แต่ไม่มีใครบอกนะครับว่าขยันแค่ไหนล่ะ ถึงจะสามารถลบต้นทุนที่เรามีได้ เพราะว่าเราเริ่มต้นไม่เท่ากันครับ จากเส้นแบ่งบางคนติดลบมาตั้งแต่ต้น แม้ว่าจะขยันอย่างมากก็ได้มาแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง ผลลัพธ์มันเลยไม่เท่ากันครับ บางคนมีสิทธิ์พลาดได้ กับอีกคนหนึ่งพลาดครั้งเดียวยังไม่ได้เลยครับ พังทันที เพราะเงินสำรองก็ไม่มี กว่าจะกลับมาตั้งหลักใหม่ได้ มันก็นานอยู่มากๆ และผมยังไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องหนี้ครับ คนที่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับศีลธรรมครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของโครงสร้างที่ไม่ได้ออกแบบมาให้คนจำนวนหนึ่งต้องแบกรับความเสี่ยงครับ แทนระบบอยู่ เพราะค่าครองชีพมันโตเร็วกว่ารายได้ ในโลกที่เราอยู่นั้นครับ ความมั่นคงมันก็เลยหาได้ยาก คำว่าอดทนครับ จะต้องถูกใช้แทนแก้ปัญหาเสมอ เพราะเมื่อมีใครสักคนเริ่มจม จะถูกบอกว่าคุณวางแผนชีวิตมาไม่ดี ทั้งๆที่เขาอาจจะติดลบมานานมากๆแล้วก็ได้ และไม่มีใครถามเลยครับว่าเขาวางแผนมาดีมากแค่ไหน เพราะบางคนยังไม่ต้องวางแผนเลยด้วยซ้ำ แต่ที่บ้านมีให้พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเสาหลักต่อได้โดยทันที และไม่เคยใช้ชีวิตที่ยากลำบากครับ แต่กับบางคน อาจจะต้องกู้มาเรียนเลยด้วยซ้ำ เพราะไม่มีเงิน บางคนครับ มีพี่น้องอาจจะต้องหยุดเรียนเพื่อไปหางานทำ และต้องการหาเงินช่วยคนที่บ้าน ทั้งๆที่ไม่มีใครบอกเลยครับว่าควรหรือไม่ควร เด็กคนนั้นอยากทำหรือไม่อยาก ต้องการที่จะเรียนต่อไหม ความฝันคืออะไร ป่วยก็ยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ แต่บางคนครับก็ยังเป็นหนี้ด้วย หนี้นอกระบบก็มี ในระบบก็มี หากผ่อนไม่ทันครับ คุณก็อาจจะต้องมีการขึ้นศาลครับ อาจจะต้องมีปัญหาหลากหลายอย่างที่ตามมา ซึ่งกับอีกคนหนึ่งไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ในชีวิต และผมยังไม่รวมถึงกับว่านะครับ บางคนมีฟูก บางคนไม่มีฟูกในการรองรับ และกว่าที่คนคนนั้นจะจ่ายหนี้จนหมด ผมยังไม่ตอบไม่ได้เลยครับว่ากี่ปีแค่กลับมาจุดเริ่มต้น มันก็ยากมากๆแล้วครับ เพราะเกมนี้มันไม่ได้ออกแบบมาให้เขาชนะตั้งแต่ต้นครับ หนี้ไม่เลือกปฏิบัติครับ และไม่เลือกด้วยว่าใครที่จะต้องเป็นหนี้ หากคุณติดลบยังไงคุณก็ต้องเป็นครับ แล้วหลังจากที่คุณเป็นหนี้นั้น คุณจะก้าวผ่านมันได้ยังไงล่ะครับ เพราะโอกาสหลากหลายอย่างที่เราอยากจะลอง คุณก็อด ความฝันของคุณ คุณก็ต้องหยุด แล้วเรื่องนี้ต้องมีใครรับผิดชอบอย่างนั้นล่ะครับ ดังนั้นก็เลยมีคำถามว่าเกิดจากความอ่อนแอหรือไม่ครับ หรือว่ามันเกิดจากโครงสร้างที่ผลักภาระลงมาให้คนตัวเล็กที่สุด และบอกเขาว่ารับผิดชอบทุกอย่างด้วยนะ บางคนอาจจะหนักกว่านั้นด้วยก็มีครับ กลับมาโทษด้วยว่า วินัยไม่ดี ใช้เงินฟุ่มเฟือย อกตัญญูบ้างอาจจะมีด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ส่งเงินมาให้ที่บ้าน แถมยังติดลบอยู่แบบนั้น ทำให้ชีวิตล้มเหลว มันคือหลักฐานที่ว่าคุณกำลังแบกภาระที่ไม่เคยถูกออกแบบมา ให้คนคนเดียวที่ต้องแบกครับ และเรื่องนี้ผมไม่ได้ต้องการที่จะเล่าเพื่อปลอบใจครับ ผมไม่ได้เล่าให้คุณสบายใจขึ้น แต่เล่าในความเงียบครับของคนที่เป็นหนี้โดยที่ไม่เลือกว่าตัวเองจะมีพื้นที่ยืนในที่สาธารณะอย่างไรครับ และสิ่งที่ทำให้หนี้มันหนักครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือความรับผิดชอบคนเดียวทั้งๆที่ไม่ได้เลือกตั้งแต่แรก ทุกวันที่ต้องตื่นมาตอนเช้าเงินเดือนแทบจะไม่พอ แล้วในระหว่างที่คุณทำงานอยู่ เพื่อนคนข้างๆอาจจะกำลังหัวเราะกำลังคุยเล่นกันอยู่ แต่ว่าถ้าพอตัดภาพมาที่เรา มันเหมือนกับว่าอยู่เหมือนกันคนละโลก ความตึงเครียดมันไม่เท่ากัน การหายใจก็ยังไม่เท่ากันเลยครับ สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือคุณไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้กับใครได้ เพราะถ้าบอกไปสังคมก็จะบอกว่า คุณมันอ่อนแอเอง แล้วสังคมนี้ครับ มันมีอยู่สองแบบ คือหนี้เนี่ยเป็นหนี้เพราะโลภไหม คุณอาจจะเอาไปลงทุนแล้วพลาด แต่การลงทุนแล้วต้องการให้ชีวิตดีขึ้นมันผิดมากเลยล่ะครับ กับหนี้อีกแบบหนึ่งครับ เป็นหนี้ที่เราไม่ได้ตั้งใจครับ อาจจะเป็นหนี้คนในครอบครัว อาจจะเป็นหนี้คนในระบบ หรือคุณอาจจะเป็นหนี้เพราะส่งน้องๆเรียนอยู่ก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นหนี้เพราะส่งเงินกลับมาที่บ้าน โดยที่คนเหล่านั้นไม่เคยรู้เลยครับว่าคุณเป็นอย่างไร ดังนั้นลองให้โอกาสในการหายใจพักแรงของตัวเองดูบ้าง ผมรู้ครับแม้ว่าเวลาที่จะพักมันยังพูดได้ยากเลย แต่อย่างน้อยๆเนี่ยการที่ไม่ทำให้ร่างกายของตัวเองพังไปซะก่อน คุณอาจจะมีแรงในการทำให้วันพรุ่งนี้หาเงินได้มากขึ้นก็ได้ครับ เพราะคุณอาจจะแบกรับสิ่งที่ไม่ควรแบกรับอยู่คนเดียวมานานมากแล้วก็ตาม และถ้าในคลิปนี้อาจจะไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ไม่ได้เพิ่มกำลังใจให้คุณนะครับ ผมอยากจะบอกว่าคุณไม่ได้บ้า คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวครับ เพราะหนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่นั้น ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นนั่นเองครับ คนเราผิดพลาดกันได้ครับ ถ้าลุกใหม่มันลำบาก ผมบอกได้อย่างเดียวครับว่าสู้ๆนะครับ คุณไม่ได้อยู่เพียงลำพัง